เนี่ยคือเขาชาวบ้านเขาต่อเองเขาเอากาวต่อติดแต่ขยับขยื่นหมดเลยเห็นไหม เนี่ยซ้อนกันหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าต่อแบบดีๆเนี่ย ก็คือ ต่อดีๆก็ต่อได้แต่เขาต่อไม่ดีอ่ะเพราะชาวบ้านเขาไม่ได้สนใจไง
ไม่ได้สนใจพี่
ลักษณะเนื้อส่องไปต้องเจอเม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดงเจอออโต้
มาเอง ใช่มา
ถ้าเก่าแล้วอ่ะมาหมด
ใช่ รอโปรแอป
โอ้โหองค์นี้
อาจารย์ผมเสริมพันในเช็ดแล้ว
เฮ้ย แจ๋วว่ะองค์เนี้ย แท้ไหมเพื่อนๆ
แท้ไหมครับองค์นี้ มีราคาแบ่งไหมครับ
อ้าวแท้ไหมองค์นี้เอา
แท้ดูง่าย แท้ครับ
เฮ้ย
ดูง่ายจริงองค์นี้ เจ็ด
โอ
โอ้โห
้ แบบนี้ไม่ต้องสงสัยครับ
ที่สองบอกดูยาก ชัยภูมิมีแค่2497ที่เก่าสุด ผมว่าเก่าสุดแล้วแหละ แท้ดูง่าย
นี่
เขาแบ่งไหมครับอาจารย์ เดี๋ยวลองให้พี่วัฒน์ถามนะครับ แท้ครับแท้เลย
โอ้นี่ ถ้าโดนใจนี่อย่างองค์เมื่อกี้แฟบ นี่เลยพระแท้ นี่ พิมพ์มาเลย ครับ สนใจครับนี่ ใครเป็นเจ้าของพระถ้าอยู่ตอนนี้ตอบกลับมาหน่อยนะวันก่อนตอบกลับไปซื้อมาหนึ่งองค์ นี่องค์ไหนองค์นี้ นี่ เดี๋ยวผมซื้อได้แล้ว นะ
โอ้โหสวยจริง
ดูง่ายดีนะ
ดูง่ายพี่ พัก
คือสวยไม่สวยไม่เป็นไรอ่ะขอให้ดูง่ายไว้ก่อน มีทักษะการจำพระอย่างไรผมให้คุณย้อนดูคลิปผมอะที่ผมทำไว้ใน YouTube อะ สักพักอะดูเป็นแน่นอน สภาพอะไม่ไหวแล้ว อันเนี้ยชาวบ้านเขาเอากาวตาช้างต่อจนแบบว่า นี่เขาเอากาวตาช้างเนี่ยต่อซับต่อซ้อนจนขยับขยื่นหมดเลยเนี่ย อันเนี้ย
อก ฉันอกตลอด
นะถ้าถามวิธีการซ่อมนะต้องเอาไปแช่ น้ำยาเล่มพลาสติกอ่ะให้กาวละลายให้หมดแล้วค่อยเก็บชิ้นส่วนอ่ะมาต่อให้ช่างซ่อมดีๆต่อองค์นี้หน้าแขวนเลยนะ
ปิด10,000พี่มานะ
เนี่ยหน้าแขวนเลย
แทนหรือตุ๊ก ปิด10,000พี่มานะแค่เม็ดถั่วเขียวก็ทำให้ชีวิตไม่ตกต่ำแล้วครับ
นี่ อันนี้พระสมเด็จโตแบบเข้าใจง่ายเลย
รอชินาร่าที่ไหนครับอาจารย์
นะฮะเนี่ยคือเขาชาวบ้านเขาต่อเองเขาเอากาวต่อติดแต่ขยับขยื่นหมดเลยเห็นไหม เนี่ยซ้อนกันหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าต่อแบบดีๆเนี่ย ก็คือ ต่อดีๆก็ต่อได้แต่เขาต่อไม่ดีอ่ะเพราะชาวบ้านเขาไม่ได้สนใจไง
ไม่ได้สนใจพี่ อย่างเงี้ยเพื่อใช้พวกกาวธรรมดาด้วยเนี่ย
ใช้กาวตาช้างติด
เท่าไหร่ครับ ประมูลนาทีเดียวเลย
นี่ใครอยากได้สมเด็จโตไปแขวน แค่ชิ้นส่วนเดียวก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เอาหัวใจรัวๆมาผมถ้าคุณหัวใจรัวๆกับพระหลักนะเดี๋ยวผมให้คุณสบายใจ ใครอยากได้สมเด็จโตไปแขวนตรงนี้ พิมพ์คำว่าปิดไว้ สมเด็จโตองค์นี้ผมเอา 15,000
พิมพ์ปิดแล้วตามด้วย 15,000 บาทครับ
นี่ นะครับโอ้โหพี่จัดพล 15,000 ผมเห็นนะเครื่องผมนะ
ขึ้นมาแล้วพี่ชัดพลปิด 15,000
โอ้พี่จัดพลองค์นี้
พี่มานะไม่ทันพี่บูมไม่ทันนะครับ โอ้โหปิดกันมาเพียบเลยเนื้อหาชัดเจน พี่ชัดพลได้นะครับรายการนี้
ชินราช คุณเห็นไหมหน้าผาก มีเม็ดอยู่หนึ่งเม็ดที่เรียกว่าหน้าเสาห้า
วันนี้พี่ทวีไปไหน
นี่ครับ หล่อชินราชเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์
หลังนิยมด้วยหลังตอก
นี่หลังตอกมค1ก็คือสมณศักดิ์ของท่าน
มค1คือสมณศักดิ์นะครับพี่
นี่
แบบนี้หลายหมื่นนะครับ
เราต้องบอกว่าแบบนี้ เหมือนอินโดจีนไหมเวลาคุณดูอ่ะ
เหมือนพี่
เหมือนอินโดจีนไหม นะฮะต้องบอกว่าตอนท่านรับสมณศักดิ์พระนะ เทพมงคลมุนี
เป็นชื่อสมณศักดิ์พระเทพมงคลมุนีนะครับพี่พอผมแขวนเลยครับยกมือเลยแท้มีข้อมูลเป๊ะชัด
โอ้ ดูชินราชอินโดจีนยังไงก็ดูอันนี้อย่างนั้นนะฮะ
ลงสนามเลย สุดจัดประหลัดบอกเนื้อเดียวกับอินโดจีนเนื้อนี้อะไรก็แท้ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าเริ่มดูพระเป็นกันแล้ว
รุ่นนี้สร้างปี 2493ไหมครับ พี่เดติกรพิตะหวานเจี๊ยบ
นี่ข้อมูลคนที่รู้มากันเต็ม คือถ้าถามว่าอันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย เราต้องเรียกว่า วัตถุมงคลรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ ตอนนั้นน่ะนะ ถ้าเลื่อนสลักเป็นพระมงคลราชมุนีมคนี่คือสมณศักดิ์ของท่านคือมงคลราชมุนี ไม่ใช่มกราคมวันที่1 มกราคมไม่ใช่ นะครับ
เลื่อนยศเลื่อนฐานะ
เป็นสมณศักดิ์สุดท้าย นะครับเป็นสมณศักดิ์นะฮะ สูงสุดสมณศักดิ์สุดท้ายของท่าน
พอสดปากน้ำเอามาใช้ต่อไงครับ
นี่สุดยอดไหม มีคนรู้ข้อมูลเยอะเลยฮะ นะพระมงคลราชมุนี มีแบบตอกกับไม่ตอกถ้าตอกก็คือนะชัดเจน ใครที่จะ ฝ่าฟันชินราชนี่คือพระแห่งชัยชนะนะ ใครที่จะฝ่าฟันจนได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง โอ้โหนี่เหมาะสำหรับ ข้าราชการที่แย่งชิงตำแหน่งเหมาะสำหรับนักการเมืองที่แย่งชิงตำแหน่ง และเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชเป็นพิมพ์แห่งชัยชนะด้วย
เก็บพระชินราช
ทำไมคนแต่ก่อนเขาจึงหาแขวน นะฮะชินราชหลังมค.1ของเจ้าคุณศรีสนวัสุทัศน์ ไม่ได้เจอตัวจริงง่ายๆนะ แล้วองค์นี้สวย พระแบบเนี้ย คนที่เขารู้เนี่ยเขาเก็บกันไปจนหมดเราจึงต้องมาใช้รุ่นยุคลูกศิษย์แทนกัน จนยุคลูกศิษย์เนี่ยแพงหมดแล้ว คนที่เก็บวัตถุมงคลรอว่าเมื่อไหร่จะมีพระแบบนี้มาให้เก็บนะฮะพระในตำนานแบบนี้ มันมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นนะ แล้วเวลาเราจะใช้พุทธคุณของท่านน่ะเวลาไปแย่งชิงตำแหน่ง มันต้องใช้อะนะฮะแล้วผมเพี้ยนๆด้วยผมเอานาทีเดียว
มาแล้วครับเปิดแรก 15,000 บาทเวลาเดินแล้ว
แล้วการที่คุณจะเห็นชินราช เนี่ย เจ้าคุณศรีสน2493เนี่ยมค.1แล้วสวยๆแบบนี้ไม่ง่ายแล้ว
นึกถึงป่าทวีครับของอมตะยอดนิยม
ไม่ง่ายแล้วจริงๆที่จะได้เห็นแท้ๆแบบนี้ก็ตอนที่คุณเจอพระใหม่ๆอ่ะปู่ทิมเอ่ยปู่หลิวเอ่ยพ่อกวยเอ่ยถูกป่ะนะครับโอ้เยอะแยะมากมายที่ นะพ่อเอียเอ่ย ซึ่งเหรียญแบบนี้ เป็นหมื่นเป็นแสนหมดแล้ว
มีแต่พระดังๆร่วมปลุกเสกเช่นหลวงพ่อจาดหลวงพ่อเงินหลวงพ่อจงหลวงพ่อเต๋
อันนี้คุณสบายใจได้
มาที่ 16,000 บาทครับมาที่ 17,000 บาทมาที่ 18,000บาทแล้วสภาพสวยเดิมๆหาค่อนข้างยากมากๆ
แล้วนาทีเดียวนี่เหลือ20 กว่าวิแล้วนะ คือแบบเนี้ยถ้าพระเกจิรุ่งหลังๆดันมาเป็นแสนแบบนี้ต้องหลายแสนไปแล้ว แต่สำคัญคือให้รู้จากแต่ก็ไม่มีของให้ครอบครอง โหแขวนแบบนี้คุณมั่นใจในพุทธคุณได้เลย
มาที่
นะ
18,500 มาที่ 19,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 19,000 บาทแล้ว ราคาสุดท้ายอยู่ที่
โอ้โห
19,000 บาทครับ มา 19,999 บาทที่พี่อนันต์สายยุทธครับราคาสุดท้าย
โอ้เอาแล้วครับเพื่อนๆ
เราตีไป 20,000 ไปเลยนะพี่นะเราไม่มีเศษนะครับอยู่ที่พี่อนันต์สายยุทธนะครับ
ใครจะได้เป็นเจ้าขององค์นี้ครับ
ปิดที่พี่อนันต์สายยุทธนะครับ 19,999 บาท
เก็บแบบนี้แขวนแบบนี้ด้วยคำว่า ราคาถูกกว่าพระใหม่ มันประทับใจนะ ผมไม่รู้จะอธิบายอะไรไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเพื่อนๆ ผมแค่อยากจะบอกว่าพระแบบเนี้ย คุณแขวนไปให้คนเล่นพระจริงๆเขาเห็นเนี่ย
พี่พีรพันธ์ไม่ทันนะครับพี่พุทธิพงศ์ไม่ทันครับ
มีความสุขกับหน้าพระ มีความสุขกับพระเครื่องที่รู้สึกว่าเพื่อนจ่าย นะฮะตังมาแล้วได้วัตถุมงคลที่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายแบบนี้ไม่มีวันลดคุณค่าไม่มีวันเลิกเล่นนะครับแบบนี้มีแต่นะแขวนไปไหนก็มั่นใจใครเห็นก็เดินตามขอชมขอส่องขอซื้อ
ชนะทุกสิ่งอย่างที่เข้ามาในชีวิต
จริงแล้วเลื่อนสมณศักดิ์ด้วย นี่ถ้าเหมาะสำหรับการนะแขวนในช่วงที่ต้องการแย่งชิงตำแหน่งนี้ยิ่งดีงาม เนี่ยกล่องเนี้ย เอาว่า มีพระอยู่4 องค์ เอากล่องนี้เอา 8,000
เอา 8,000
เอา 8,000
รายการนี้เป็นพี่ณัฐวุฒิได้นะครับ 8,000 บา
เจ้าแบงค์เราเชื่อเรื่องพระเริ่มดึงดูดกันไปแล้วแหละ
ท นอนดึกทุกวันเลยอาจารย์
พี่รู้ไหม ครับพี่กรณ์ประเสริฐสวัสดีครับนี่
นอนดึกอาจารย์
หลังตาแผ่นดิน คนละพิมพ์ใหญ่ทะลุซุ้ม นี่
โหพี่
โอ้โห
สบายครับพี่ โอ้พี่อนันต์ไม่ทันครับพี่นิดเดียว
95หลังเรียบ
โอ้โห
อันนี้พิมพ์รูปเหมือนหลังปี15นะ
พี่วิวิทย์แก้มยังต้องมา
อันนี้หลังปี 15ผงรูปเหมือนหลังปี15อันสององค์นี้ก็
ใช่
ถูกไหมหายากแล้วนี่พิมพ์หน้าหมวก
ยังจับชุดนี้ โห องค์นี้พี่ไม่พี่ไป จี๊ดเลยนะ อิน
รายการสุดท้ายจะจัดอะไรให้
เหมาต่อ โหวัดเกต ว้าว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 โคตรสุดเลยครับอาจารย์
เก่ากว่า95ไหม
โอ้กลางวานี้
เก่ากว่า85ไหม
ลงกล้องหน่อยลงแล้วครับ
เก่ากว่า95ไหมเก่ากว่า85ไหม เนื้อสูตรสมเด็จไหม
20,000สตาร์ทให้
มวลสาร นะ
โอ้โห
โหเม็ดยิบยิบเม็ดเหลืองเม็ดดำเม็ดแดงที่คุณว่าต้องมีผมก็มีแต่พระแท้มี auto ถ้าเก่าแล้วอะ อะไรที่คุณบอกว่าต้องเจอในนั้นมันเจอใน auto อยู่แล้วครับ
แท้สบายใจสวยงามตาครับพี่ณัฐวุฒิ พี่สุพนัทบอกว่ามี ตะกรุดพอสุกไหมหลวงปู่สุขไหมอ๋อ
ตะกรุดปู่สุข ผมอะมีเหลือดอกเดียวที่ใช้อยู่ เมื่อไม่กี่วันเพิ่งจะแบ่งไป อ๋อ มีตะกรุดหลวงปู่สุขจระเข้ขบฟันที่ พี่ๆอะ ปิดแล้วแต่ว่าไม่ได้เอาไป
มีอยู่นะครับพี่ วันนี้ว่าจะมาดูแต่อดใจไม่ไหว ลงเลยครับอาจารย์รอนานแล้ว2 นาทีมาเลย โอ้โห
โอ้โหองค์นี้
พี่ไก่ธนดลบอก2 นาทีมาเลย ไม่ต้องลงกล้องก็รู้ว่าแท้ดูง่ายจริง
เนี่ยแบบเนี้ย
พี่ก็บอกว่า20,000ได้ไหม 25,000ผมขอแล้วกันพี่
25,000คุณยังซื้อ ปี15ไม่ได้เลย
ใช่โอ้โห
หกองค์นี้
35,000ได้ไหมครับพี่ป้อม Number Nine สวัสดีพี่ป้อม Number Nine ครับ
2 นาที
ขนาดผมดูพระไม่ค่อยเก่งผมยังรู้เลยว่าองค์นี้แท้เก้าจริงครับมาแล้วครับเปิดแรก 20,000 บาทเวลาเดินแล้ว
ถ้าไม่ใช่พระเครื่องแบบเนี้ย เพื่อนๆผมไม่นอนหลับฝันดีแน่วันนี้
มาที่ 25,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 25,000 บาทแล้ว
เวลาเดิน ดูสิครับว่าสำหรับนะสมเด็จนะครับถึงยุคองค์นี้ ใครจะออกมาปรากฏตัวในรายการสุดท้ายค่ำคืนนี้บ้าง
มาที่ 30,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 35,000 บาทครับมาที่ 37,000 บาทมาที่ 40,000 แล้วนะครับ
ด้วยความที่ว่าต้นรายการอ่ะผมใช้พลังงานไปเยอะท้ายรายการผมก็จะหมดพลังหน่อยนึงแต่ผมอยากจะบอกว่าพระไม่เคยหมด นะครับพลังเลย พระเครื่องอยู่หน้าจอเนี่ยไม่เคยหมดพลังเลยครับ
มาที่ 41,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 41,000 บาทมาที่ 42,000 บาทมาที่ 43,000 บาทแล้ว ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 43,000 บาทนะครับ
โอ้โหชอบนะฮะ
อยู่ที่ 43,000 บาทนะครับองค์นี้ 200,000 ยังไม่แพง
โหแล้วองค์นี้เป็นองค์ที่เขาเรียกว่าผสมได้ดี ผสมได้ดีผสมได้ส่วน พอผสมได้ดีผสมได้ส่วนเนี่ย คุณดูดิ
มาที่
พระก็เลยสวย
43,300 มาที่ 44,000 บาทมาที่ 45,999 บาทที่พี่อนันต์สายหยุดครับราคาสุดท้ายโอ้โห
แต่จริงๆเราจะตัดเศษเราจะไม่นับ99
เนื้อนี้คือหลักแสนครับ อยู่ที่ 45,999 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้ครับเพื่อนๆ200,000ยังไม่แพง
โอ้โห มาที่ 50,500 ที่คุณอาทวีครับ มาที่ 50,500 ที่คุณอาทวีครับราคาสุดท้าย ปิดที่คุณอาทวีนะครับ 50,500 บาท โอ้โห 200,000เริ่มไป้
โอ ย
ครับ
ราคาสุดท้ายเท่าไหร่นะแบงค์
50,500 บาทครับคุณอาทวี
โอ้ดีรายการนี้ เนี่ยด้วยถ้าเกิดว่าพระสมเด็จผสมเข้าสูตรอ่ะ คุณดูดิถ้าเก่าแล้วนะ พี่ทวีต้องบอกว่า
องเดียวจอดยินดีด้วยครับพี่ทวี
วงเดียวจอด
ปิดจอบพอดีโอ้โห
พระนะถ้าเกิดว่าเก่าแล้วอ่ะ คุณเห็นนะไม่ว่าจะเป็นลักษณะพิมพ์ลักษณะวงแขนลักษณะฐานลักษณะเนื้อส่องไปต้องเจอเม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดงเจอออโต้
มาเอง ใช่มา
ถ้าเก่าแล้วอ่ะมาหมด
เอง ใช่พี่โอ้โหจริง สุดยอดครับพี่ทวี ยินดีด้วยครับ สุดๆเลยยินดีด้วยครับคุณอาซุ่มอยู่นี้เองพี่โอซิส คุณอาทวีกดโอเคโอเค thank you for you
องค์นี้ ไอ้เจ้าแบงค์อ่านถูกนะแล้วดูดิฮะดูลักษณะของพิมพ์พระเห็นปะ
จริง
เนี่ยเกียรติทะลุซุ้มติดนะฮะนี่คือเอกลักษณ์ช่างสมเด็จโต อกล่องดูวงแขน
พี่ จริงพี่ยอมรับเลยนี่ ยินดีด้วยครับพี่สายหยุดบอกเก็บเขาพิพิธภัณฑ์ ยกอยู่ โอ้ย สุดๆโดนใจเลย
โอ้นี่แคปหน้าจอไว้เลยครับองค์นี้
ต้องตลับทองฝั่งเพชรแล้วครับคุณอา